เปิดการมองเห็นขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สิได้แล้วสิได้ส่งงานพี่ยูแหน่ บ่ทันได้ส่งงานพี่ยูจักเที่ยอยู่ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั้ง5 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching thank you so much ขอบคุณ6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆทั้งพี่กับ4 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆขอบคุณล้านดวงใจ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทั้ง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 สวัสดีค่ะคุณน่ารักแสงเลือด ชื่ออะไรเหรอ อ๋อ อัน ชื่อป้า Duangduean สวัสดีค่ะคุณไทยขอบคุณหลายๆเด้อคุณไทย ขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังแรงใจพี่น้องขอบคุณหลายๆขึ้นสองบ้านพี่น้องบ้านป้าดวงสองกับ Duangduean49 บ้านนั้นบ่ได้ขึ้น สวัสดีค่ะคุณไทย ขอบคุณเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง คุณน่ารัก อ่านว่าน่ารักเนาะ แสงเลือด น่ารักแสงเลือด น่ารักแสงเลือด สวัสดีค่ะ คุณน่ารักแสงเลิศ ชื่ออะไรก็ชื่อดวงเดือน พรหมสมุทรพี่น้อง ชื่อเต็มๆ เลยล่ะ ชื่ออันจริงๆ อะ ตั้งอันนี้เป็นอันคำว่าอัน Duangduean49 49 บ่แม่นอายุเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ลุงมิตร ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงมิตร ข้อยขึ้นสองอัน <laughs> อัน 49 บ่แม่นอายุดอก เพราะว่าเฮ็ดเป็นนั่นเลขมงคลซื่อๆ สี่คันหามสามก้อนเส้า ก้าวหน้าก้าวหลัง เลยเอามาตั้งเป็นนั่น อันนั่น ตัวเจ้าของแท้ๆ ก็ 60 กว่าแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ 10 ล้านดวงใจ โอ้ย ได้ 10 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณพี่เสน่ห์ อิ่มบุญ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณพี่เสน่ห์มาให้กำลังแรงใจ ฝนตก มันหยุดแล้วล่ะ ฝนก็ได้ มืดฟ้ามัวดินมา ว่าหั่นฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่ปานใดน้ำก็บ่ไหล จักเป็นแนวใด ขอบคุณหลายๆ เด้อลุงมิตร ขึ้นสองบ้าน บ้านหนึ่งอันชื่อว่าอันป้าดวงสอง อันนี้ก็อัน Duangduean49 อีกบ้านหนึ่งบ่ได้ขึ้น บ้านหนึ่งเอามาไว้ถ้าตอบคอมเมนต์ บ้านหนึ่งบ่ได้ขึ้นมาตอบคอมเมนต์ <laughs> ขึ้นเทื่อเดียวสองจอ <laughs> เจ้าค่อยบ่ได้ขึ้นดู <laughs> หวัด